ลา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  เฮ้ยนั่นนั่นมัน
ที่โล่งๆเหรอ
ชายผู้เป็นตำนานนี่นะเฮ้ยพี่เซนครับพี่เซน
ไอ้มา
ผมอยากขอท้าพี่ครับ
ได้พร้อมมันหรือเปล่า
ผมพร้อมเสมอครับผมพร้อมเสมอเฮ้ยแต่แต่ขอเวลาสักครู่เวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่
มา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 
เอาละคนดูเราจะมาแข่งกับพี่เซนกันนะครับ
มาจะไป
แต่มาสุ่มกันก่อน เราจะสุ่มตัวไหนดี
แบ็คไวเมจี
ถ้าสุ่มของยูกิมันก็จะแบบอืมเดี๋ยวมันไม่ใช่อันไหนดีวะคุณดูครับคุณดูคิดว่าไอ้นี้แหละไปเลยสิบครั้ง อุ้ย อุ้ยยูอา อุ้ยยูอา เอ๊ะเอ๊ะ
ป๊บ ป๊บยูอาร์
เฮ้ยเขาขิงว่ะ เสียงมาแต่ไกลเลย อุ้ยเฮ้ย ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยยูอาร์ออกอันนะอ้าสี่ออไม่มีไม่มีโอ้
เอสไออีกแล้ว ไอ้สัส
อ๋อ ยู อาร์ เมื่อกี้ เอส อาร์ เอ้ยพูดผิดครับ ยู อาร์ นี่ ยู อาร์
แต่มีมีไหมมี
นี่ เอสอาร์
อาหนึ่ง
มา เอ่อขอคนแรกไป
โอ้การ์ดเวทมนต์ลืมเลย
เนี่ย
โอ้ แม่งการ์ดเวทมนต์ทุกใบเลยนี่หว่า
เอ้ย ไหนดีวะ มาดูครับอันนี้เลยลงครับเอ้ยเซตการ์ดไว้เหรอเฮ้ยจ่ายจบเลยเหรอ เฮ้ยคืออะไรวะในช่วง phase หลักของคุณหรือ phase ต่อสู้ มันสามารถจ่ายทันทีเอฟเฟกต์นี้จะหายไป เปิดมาโอ้โหเราใช้ยังไงโอ้ยอาเชน การต่อสู้ของเขานั้นเป็นพลังที่ต้องคำนึงถึงถึงอะไรเฮ้ยลบการ์ดอ่ะไหนตีมาสิครับตีไหนเข้าครับ พันหกว่ะ เฮ้ย เขาแค่ตัวเดียวตีดิอะตีดิ เอาเอาเอาไม่ตายโอ้ จะใช้งาน
เออมันไม่ตายอ่ะเออ
ไปใช้งานการ์ดครับผมใช้การ์ดครับ
ก็ตีพันหกไอ้นี่มันกันพันสองแต่ไม่ตาย
ไม่เขาใช้การ์ดใช้การ์ด คุณจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีใน turn นี้เพราะ monster ของคุณไม่สามารถถูกทำลายโดยการโจมตีใน turn นี้นี่ไงโคตรโกง จบยังครับมีอะไรครับในมือพี่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ
กดลืมกด
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย เป็นจบ phase สุดท้ายเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เพิ่มหรือเพิ่ม ย้อนกลับไปตอนนี้การเพิ่ม จะลบ ให้การลบจะเพิ่มแทนการคูณอุ้ยอันตรายว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโจมตีทุกคนมาแล้วครับต่อสู้ดิครับโจมตี
ว่า เอ่อ
โอ้
เอ่อ
โอ้ ตามพี่เสียนะครับจะแพ้เหรอเนี่ย
ยัง
เฮ้ยมี monster ด้วยเหรอเฮ้ยแทงว่ะเอาไงครับจะตีเลยไหม
ตัวนี้ตีตัวนี้ก่อนดีกว่า
ตีเข้าไหมตีเข้า อ่ะตีเลย
ไอ้สัสกูเริ่มงงแล้วเนี่ย
อ่ะขอเริ่มงงอ่ะ
ตัวกู โอ้อ๋อมันไอ้นี่ damage ของมันนิดเดียว
จบยังครับ ลาก่อนครับพี่เซน อ่าโคตรชิวอ่ะว่าไปหาเด็กใหม่มาแก้มือไหมครับแก้มือไหมครับแก้ไหมครับ จะแพ้ดื้อๆเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยลืมเปิดไมค์ โอ้ย มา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 
พร้อมอะนะครับคนแรกไหมครับ
ไอ้สัสกูไม่เคยเป็นคนแรกเลย
เหมือนว่า turn แรกจะยังตีไม่ได้หรือเปล่าก็ประมาณนั้นนะครับ ไงครับพี่เซน ยังไงครับยังไงครับ พี่เซนกำลังเลือกตัวนะครับ แล้วพี่เซนจะเป็นพ่อมดหรือเปล่าเฮ้ยกำลังคิดกำลังคิดเอ้ยเซตการ์ดไว้อะตั้งค่ะ
ไอ้สัสเล่นเหมือนเป็น turn มึงเลยนะไอ้สัส
เฮ้ยเอาครับตีตีมาครับ เอาไม่ตีอ่ะ
ยัง
เปิดครับเปิดทำลายครับจบตีครับเฮ้ยเอาตามพี่เซนครับตามพี่เซนครับมันจบแล้วไอ้หนุ่ม ลาก่อนครับ เขาชิวอ่ะ <laughs> เล่นอาการนี้เขาชิวอ่ะ เอาใหม่ดีเอาใหม่ดี
One hour later.
เอาครับเอ่อแบบนี้ยังเป็นเวอร์ชันเอ่อ Alpha นะครับ beta หรือเปล่าวะวันนี้ครับใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ เปิดทำลายนะครับตีไหมครับเฮ้ยเสร็จการ์ดไหมอ่ะเฮ้ยสองพันแล้วมา บัฟโหดบัฟโหด เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเหรอ เมื่อโดนโจมตีจะมีการป้องกันสนับสนุนจากพลังลึกลับ เออเจริญ
หายากชิบหายการ์ดนี้นี่วะ สัสกลับไปเล่นต่อกันเดิมดีกว่า
เอา
วิ่งเอ้าเอ้าเอ้า
เอาเอาชิบหาย
แทงหาย
ไอชิบหาย มันแรงแน่นอน
อ้าย ไว้ก่อนไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่เซนเราก็รู้จักกันมานานแล้ว
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เราก็รู้จักกันมานานแล้วพี่เซน
ก็คือ
ไม่มี monster ในตัวนี่หว่า ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหคนแรงจบยังเฮ้ย เฮ้ยตายแน่ไอ้เขาตายแน่ไม่มี monster คนดูเฮ้ยเฮ้ยตายตั้งตัวมาดิตั้งตัวมาดิ
พร้อมยังพร้อมยังมาเล่นอย่างนี้นี่เอง อยู่ที่การ์ดที่ถ้าการ์ดดีแม่งก็ดีไอ้สัส
อ๋อครับ เอาเถอะเอาเถอะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนักเวทเตะ เก็บไว้เก็บไว้เจ้าของดีเออทำไมเขาได้เป็นฝ่ายเรียกว่าได้เป็นคนแรกหรือคนสองตลอดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยปวดที่งานกลางซาไฟของเจ้าอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองครับตีไหมครับวาย จบจบ จะไม่จบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจบตียังเบาอ่ะไม่เข้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นการ์ดเซ็นอยู่ตลอดเลยว่ะก็คือการ์ดอะไรบ้างของดีไม่เบานี่หว่า ไม่ของโจมตีนี่หว่า
ไม่ดีแล้ว อาเซียเอ้ย
<laughs> จบครับจบไหมครับ
แบบมันสุ่มเด็กไม่ได้อะเหมือนในการ์ตูนไหนการ์ตูนมันสุ่มนะสุ่มมันโหดสุ่มมันโหดจัดอะ อันนี้สุ่มไม่ได้ ได้ดอลเลอร์มั้ยเนี่ย
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
ชิลี ยงหมวยจู
โจมตีเอาไปโอเคครับจบครับ <laughs> เฮ้ยของเวทว่ะไอ้ไอ้ไพ่เปิดตานี่โคตรโกงเฮ้ยยังไงครับโอ้ยหมาป่าว่ะใช่ไหมใช่หมาป่าไหมโอ้ยอยู่ลุยแรงแรงแรงจบยังครับกระแส The First คุณจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ในเทิร์นนี้
อะ
โดยคุณไม่สามารถถูกทำร้าย <laughs> ป้องกันตัวเองไปก่อนจั่วสิครับโอ้ยเวทมนต์ว่ะใช่ไหมคนเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังยังเก็บไว้ก่อนยังครับเฮ้ยครับคุณครับตีไหมโอ้ยไอ้นี่ เอ้ยใช้ก็ได้มา ไม่ไม่เข้าเอ้ยไม่จบยังครับ ไม่ไม่มีมอนเตอร์
แกเข้าใจความรู้สึกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยการดีเฮ้ยมันมีการดี จบยัง เฮ้ยจบสักที
หมื่นหนึ่งนะเลือดหมื่นหนึ่งนะ <chuckles>
แล้วมีทำไมวางไม่ได้ เฮ้ยพี่เซ็นไว้โอกาสผมได้ไหมครับ ให้โอกาสผมได้ไหมครับ
เฮ้ยเราเจอกันอีกได้เรื่อยๆพี่ชิวพี่ชิวแก้ได้แก้ได้อืม
โอเค พูดว่าแก บูสองพันหนึ่ง นะครับนะครับ <laughs> ยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตายเว้ย
เดี๋ยวหาการ์ดเพิ่มเลือดเร็ว
<laughs> ไม่มีเลยที่สุดดิ
อ้าวลืมลืมลืมมาหรือยังมาหรือยัง monster นะ
มาแล้วมาแล้วอีกตัวยังวางไม่ได้ ค่านี้ไม่พอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูบางเช้า
ตัว ตัวกูหายหมดเลย
เฮ้ย ได้กับหนึ่งตัวเนี้ยนะโคตรคุ้มอ่ะ
ไอ้ชิวชิวชิว เห็นเลือดน้อยเลือดน้อย
อะไรทุกครั้งที่การ์ดมันกดใช้งาน ผมสามารถลบเอ่อออกจากกัน
โอ้ยเลือกเลือกตัวในสุสาน
<laughs> ยังอยู่เว้ย
เฮ้ย
ยังอยู่เว้ยอยู่เว้ย อะไรโอ้ยทำร้ายก่อนเลย
เอ้ากลัวอะไรเนี่ย
ไม่ตีเข้า เฮ้ยการเอ้ย
ลาก่อนเด้อ
เอ้ย
<chuckles> ไป เฮ้ย
โอ้ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หวาน
subscribe ด้วยครับไปครับ